สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนพฤศจิกายน 2568 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวกันย์ลัคนากันย์จะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับชาวกันย์ได้เป็นไพ่ Five of Cups เด็กถือ ดาบนะครับแล้วก็เป็นไพ่6เหรียญ The Fool ใบสุดท้ายแถวบนได้เป็นไพ่ Three of Cups โอเคครับไพ่ก็ Negative ใบเดียวเนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับค่อยเป็นค่อยไปดูจังหวะและโอกาสไปสักนิดหนึ่งดาวประจำตัวของชาวกันย์ลัคนากันย์คือดาวพุธตอนนี้ได้เดินโคจรถอยหลังลงไปอยู่ในเรือนนำหน้าลัคนานะครับการที่ดาวประจำตัวเดินโคจรถอยหลังเนี่ยมันแปลว่าเราเนี่ยค่อนข้างคิดหน้าคิดหลังนะครับมากเกินไปหรืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างให้ต้องบุกป่าฝ่าฟันเล็กน้อยโดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์และคำพูดเด็กถือดาบเกิดขึ้นบางครั้งเนี่ยความรู้สึกของเราเนี่ยมันอาจจะดูแบบไม่นิ่งนะครับมันต้องใช้ความรู้สึกแล้วก็ความ เป็นตัวของตัวเองอะนะครับบางทีมันไม่เป็นตัวของตัวเองมันทำให้เราก้าวหน้าไป3ถอยหลังไป4ไป5ไป7ไป8อย่างเงี้ยครับมันทำให้ความรู้สึกของเรามันดูแบบ negative ในเรื่องของอารมณ์นิดนึงจาก Four of Cups มันมีความรู้สึกนอยๆเนืองๆกับความรู้สึกเนาะอยากให้เขามาดูแลเอาใจใส่กับเราให้มันดูมากกว่านี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่คุณจะได้รับโอกาสนั้นด้วยนะ Six of Pentacles ปรากฏว่าเขากลับมีความรู้สึกที่อยากจะดีหรืออยากจะเดินเข้าหาเราพอดีเลยมันเป็นช่วงจังหวะที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเดินโคจรมาอยู่ในภพเรือนลาภะ นะครับที่ผมเคยพูดหลายๆคลิปคือ1ได้ตำแหน่งมหาอุด2ได้ตำแหน่งเป็นอุดม นรกันนะครับอุดมเกณฑ์นั่นแหละข้อที่3ก็คือได้ตำแหน่งสิงหเกณฑ์นะครับและไปอยู่ในตำแหน่งเรือนที่ดีด้วยนะมันแปลว่าเราจะได้โชคลาภได้ความสำเร็จได้คู่ครองคนรักที่ดีมีโอกาสที่จะสร้างหลักปักฐานมีโอกาสจะได้เงิน จากคู่ครองคนรักหรือคู่ครองคนรักมีโอกาสที่จะให้ลาภให้ผลกับเรานะครับบางคนอาจจะมีมรดกนะครับให้ สืบต่อก็ได้นะครับให้มรดกกับคุณนะถ้าเป็นสามีภรรยาหรือถ้าเป็นลูกก็จะได้เงินได้ครอบครัวได้สร้างฐานะได้ตั้งตัวได้แบบนี้เป็นต้นนะครับสำหรับชาวกันเนาะ ก็จะทำให้เกิดความรู้สึกดีๆหลายๆส่วนเลยนะครับที่จะทำให้ความสุขความสมหวังได้บ้านใหม่รถใหม่ได้อะไรดีๆนะครับโชคลาภมาเต็มนะใครที่มี plan นะครับจะแต่งงานมีโอกาสแต่งงานมีโอกาสได้ commitment มีโอกาสได้ความสุขความสมหวังบางคนได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ3ถ้วยนะครับได้ไปต่างจังหวัดต่างประเทศมี The Fool เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนนะครับได้ไป ใช้ชีวิต ที่ดีร่วมกันกับคู่ครองคนรักมากขึ้นคนรักคู่ครองเขาจะปฏิบัติตัวให้กับชาวกันลัคนากันเนี่ยไปในทางที่ดีแต่มันก็จะยังมีอะไรเคืองๆเล็กๆอยู่เพราะอารมณ์ของเรามันไม่นิ่งนะครับแล้วอาทิตย์กับอังคารเนี่ยโคจรร่วมกันอยู่ในเรือนสหัชชะระมัดระวังจะมีปัญหามีปากเสียงมีการทะเลาะกับคนรอบข้างระมัดระวังในการขับรถขับลานะครับเนาะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการ ติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่นพี่น้องหรือเพื่อนพ้องอาจจะมีประเด็นและปัญหาเกิดขึ้นได้อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ทีนี้เราไปดูกันต่อสำหรับชาวกันลัคนากันในช่วงนี้นะครับความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรเพิ่มเติมกันต่อ โชคดีอย่างหนึ่งที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับส่งกระแสสัมพันธ์ไปถึงดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวอังคารที่เป็นศัตรูในลักษณะของความสัมพันธ์ ตรงนี้สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้นะครับอันนี้ถือว่าดีแต่อย่าประมาทแล้วกันนะครับให้เราตั้งสติให้ดีนะสำหรับชาวกันนะครับมีเรื่องดีๆเข้ามาเรื่องที่มันไม่ดีก็พยายามละทิ้งแล้วก็ระมัดระวังให้มากกว่านี้นะครับ ว้าว10ถ้วยมาแล้ว ราชินีถือถ้วยนะครับ7ดาบ7ดาบมาทำไมเอ่ย แล้วก็เป็นไพ่ The Hermit แล้วก็เป็นไพ่เด็กถือไม้อิทธิพลใต้สำหรับ6ไม้ครับโอเค สำหรับชาวกันลัคนากันก็ไม่แปลกหรอกที่จะมีไพ่7ดาบเพราะว่าอะไรเพราะมันมีความนอยมานะครับแล้วก็อาจจะค่อนข้างดูใช้อารมณ์ในการตัดสินใจอยู่บ้างบางครั้งอะครับชาวราศีกันลัคนากันอะมีปัญหามีปากเสียงมีการทะเลาะกันกับคนในครอบครัวกับญาติพี่น้องไม่ใช่ครอบครัวดีแต่ญาติพี่น้องกับเพื่อนพ้องเนี่ยนะมักจะมีปัญหามีประเด็นกันกับชาวกันนะอันนี้ต้องระมัดระวังให้มากหน่อยในการตัดสินใจนะครับมันอาจจะมีอิทธิพลมาเข้าร่วมกับในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมให้เราต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะเพราะว่า เพื่อนสังคมหรือว่า พี่น้องของเราเนี่ยอาจจะไม่ชอบคู่ของเราหรือไม่ชอบให้เราไปชอบกับคนนี้อะไรเงี้ยมันมีความขัดขวางในเรื่องของความสัมพันธ์ได้แต่ครอบครัวนะถือว่าดีนะครับแต่มาดีแต่ไม่ดีคือเขาไม่ชอบคนของเราอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับเนาะเพราะมันมีไพ่ใบนี้ด้วย7ดาบบางครั้งเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงคือเราอย่าพยายามไปคิดมากวิตกกังวลจนเกินไปอะไรที่มันมีประเด็นและปัญหาเนี่ยควรที่จะพยายาม เปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไขให้ดีเพราะในท้ายที่สุดแล้วยังไงคุณก็ได้10ถ้วยนะครับคุณก็ได้10ถ้วยแถมยังได้ใบนี้6ไม้ ความสำเร็จเข้าข้างคุณสำหรับชาวกันย์มันจะไม่เข้าข้างได้ยังไงถูกไหมดาวพฤหัสบดีได้ตั้ง 3-4 ตำแหน่งยังไงมันก็ดียังไงมันก็ปังแหละยังไงมันก็ไปได้อยู่แล้วแหละอุปสรรคมันเป็นเรื่องของสิ่งที่เราต้องก้าวข้ามผ่านมันไปนะครับเพราะเราทุกคนเนี่ย มีความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้ราบรื่นหรือราบเรียบที่กลีบกุหลาบมันก็ต้องแบบมีปัญหาบ้างต้องถกต้องเถียงต้องหากึ่งกลางต้องหาความเข้าใจกันสุดท้ายมันถึงจะลงตัวมันถึงจะไปต่อมันถึงจะดีเนาะความสัมพันธ์มันเป็นโอกาสแนวโน้มยังไงมันดีแล้วก็พยายามทำให้มันดีขึ้นไปอีกนะครับไปไต่ตรองตึกตรองให้ดีกับในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้ The Hermit เราต้องทบทวนเราต้องคิดเราต้องตัดสินใจนะครับว่าอะไรควรอะไรที่เราจะต้องตัดสินใจอะไรที่เราจะต้องแบบคิด รักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองให้มากลดความรู้สึกนอยลงไปให้เยอะนิดนึงเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเรานอยมากเกินไปอาจจะทำให้ มีผลกระทบกับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับอันนี้เราก็ต้องพยายามค่อยเป็นค่อยไปอย่างน้อยไพ่บอกว่าคุณกำลังจะมีความสุขความสมหวังกำลังจะมีความสำเร็จกำลังจะมีชัยชนะอยู่เบื้องหน้าให้เราพยายามนะครับคุณกำชัยชนะไว้แล้ว 50% เหลืออยู่ที่ตัวคุณเองต้องทำให้มันสอดคล้องกับดวงแล้วคุณจะพุ่งกระฉูดเลยดวงจะดีมากๆเลยดวงไม่ได้แปลว่า 100% ดวงอย่างน้อยสุดน่ะดวงมันเข้าข้างคุณน่ะ 50% แล้วจริงๆมันมากกว่านั้นแหละแต่ถ้าเราทำเนี่ยรับรองว่ามันส่งเสริมไปเลย 80-100% อยู่ที่ว่าตัวคุณจะทำได้มากหรือน้อยแค่ไหนถูกกับดวงมากแค่ไหนนะครับเพราะ10ถ้วยมาแล้วเนาะแล้วก็โอกาสของความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะได้รับการใส่ใจการดูแลการ take care ของคู่ที่ดีนะครับราชินีถือถ้วยเขาอาจจะแคร์คุณเขาอาจจะรู้สึกดีกับคุณนะครับแต่ค่อยเป็นค่อยไปเนาะเด็กถือไม้มาเด็กถือไม้แปลว่าเราอาจจะต้องมี passion เติมเต็มความรู้สึกความสมหวังสิ่งต่างๆให้มากขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดเราเรียนรู้พัฒนาเติมเต็มกันและกันเนี่ยมันย่อมทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเห็นคุณค่าของเราเห็นคุณค่าของความรู้สึกเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์มันก็เติบโตมันก็พัฒนามันก็ไปต่อมันก็ย่อมมีโอกาสของความสมหวังดีๆความรู้สึกดีๆตรงนี้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่ชาวราศีกันย์ ลัคนากันย์ควรที่จะต้องใส่ใจดูแล take care ให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าเหมือนกับตอนนี้ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้ดั่งใจเนี่ยให้เราไปอยู่กับตัวเองคิดทบทวนให้มากก่อนอีกสักหน่อยหนึ่งอย่าเพิ่งตัดสินใจเพราะยังไงความรักความสัมพันธ์เนี่ยเขาอาจจะยังมอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณเขาอาจจะเยียวยาช่วยเหลือเราดีขึ้น3ถ้วยนะครับกับ6เหรียญเนี่ยมันเป็นพลังงานของความรู้สึกที่ได้รับการใส่ใจดูแล take care กันและกันที่ดีขึ้นคุณขาดเหลืออะไรมีโอกาสที่คู่ครองคนรักจะช่วยเหลือได้มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุคคลรู้ขึ้นอยู่กับวาสนาขึ้นอยู่กับสถานการณ์สิ่งต่างๆเราไม่สามารถตอบได้รู้แต่ว่าทั้งหมดเนี้ยมันมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังดีๆความรู้สึกดีๆที่กำลังจะเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ที่คุณต้องการแต่แค่เราอาจจะต้องใช้สติให้มากตัดสินใจให้ดีและทุกอย่างจะโอเคขึ้นทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะครับอาจจะยังไม่ตรงทุกคนก็อาจจะเอาไว้เป็น guideline ให้กับตัวคุณเท่านั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ